นี่จ้าทุกคนส้มตำนะฮะแม่ค้าสวย
ส้มตำ สวยค่ะ
แม่ค้าสวยสดดูจากนักเรียนหนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนรุ่นที่9ด้วยนะ
รุ่นเก้าค่ะ
นี่จ้า
ก็ตำน้ำตาลอ้อยนะคะ
ใช้น้ำตาลอ้อยจ้า นี่นะโครงการทฤษฎีใหม่ทุกคนสนใจมาสมัครได้แต่ว่างานนี้มันจะมีเดือนละครั้งไง
ใช่ค่ะ
เดือนละครั้งนะ
ค่ะ
เดือนละครั้ง
อร่อยแซ่บนัว
ออกร้านกันจากร้านเกษตรต่างๆทั่วไทยนะฮะ
ส้มตำพอเพียง
ที่เดินทางแบบพอเพียงในหลวงร .9 นะฮะ
เจอกันได้เดือนละ 2 ครั้ง
เดือนละครั้งไหมอ๋อเพราะ 2 วันไง
5 ค่ะ ค่ะ
ครั้งละ2 วันทุกคนแล้วก็มีดนตรีให้ฟังโทษจ้ะบรรยากาศดูจ้ะบรรยากาศรอบๆนะฮะทุกคน นี่จ้าบรรยากาศแบบแล้วก็มีอบรมเต็มไปหมดเลยทุกคนจ๋าใครจะอบรมได้ความรู้อันนี้กำลังจะสร้างเพิ่มเติมนะฮะ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่9จากทุกคนตรงนู้นในพื้นที่เยอะมีขายต้นไม้ด้วยทุกคนแล้วก็แต่ละร้านก็มาจากต่างจังหวัดจริงๆที่แบบทำเกษตรจริงๆนะทุกคนจ๋า เลิศมากนะฮะทุกคนอาหารก็มาจากแบบออร์แกนิกนะทุกคนต้นละมงมาจากเลยก็มาเห็นไหมชาวนาชาวสวนเกษตรกรจากเลยจากองครักษ์ นะฮะจากโคราชจากน่านก็มาจ้ะอันนี้เป็นนักเรียนหนึ่งไร่มั่งคั่งอยู่กันฟรีกินกันฟรีเรียนกันฟรีเลยจ้ะทุกคน นี่จ้า
คนนี้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์วิโรจน์ ฤทธิ์ทองมาเรียนด้วยกันเป็นรุ่นเก้า
ได้ถ่ายลงอย่าลืมติดตาม อ๋อเหรอโอ้ยเดี๋ยว
ค่ะ ท่านคณบดีก็มาด้วย
นี่จ้าเห็นไหม
เป็นรุ่นพิเศษค่ะ
เหรอคะนี่เขาเรียนกันกี่เดือนเดือนหนึ่งเหรอ
ฟรี4 เดือนค่ะ
4 เดือนฟรีด้วย
ต้องมาอยู่ที่นี่
มาอยู่กินอยู่ที่นี่
มีที่ให้1 ไร่
มีที่ให้หนึ่งไร่ทำจริง
แล้วก็มีนาให้1 แปลง
มีหนึ่งแปลง
มีบ้านให้1 หลัง
มีบ้านให้หนึ่งหลัง
มีแปลงผัก แล้วก็มีเป็ดมีไก่ให้เลี้ยง
ต่างคนต่างมานี่คือถ้าเกิดมีลูกมีเต้าต้องพามาได้ไหม
เรียน พามาได้เลย
ครับ
5 วิชาค่ะเดือน
15 วิชาเลย
5
15 วิชา
เดือนหนึ่งองค์ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรโดยเฉพาะ
เดือนหนึ่ง เกี่ยวกับการเกษตรเรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีจ้ะ
ไม่มีความรู้ก็คือ นี่ก็คือมาจากสวนเรา
แล้วก็มี โอกาสออกร้านด้วยนะฮะทุกคนนี่จ้า
ร่ำรวยค่ะ
อูน่ากินมากเลยส้มตำเดี๋ยวเราหิวส้มตำแล้วดูแม่ค้าตำให้ใส่มะเขือเทศแล้วก็น้ำตา
น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยแท้นะคะ
ลอ้อยจ้ะ แต่สูตรเรา
ของเรามี อ้อยสุพรรณ50 หีบอ้อยเองด้วย
อ๋อดูแม่ค้าขายของเก่งมาก
อันนี้ปลูกเองด้วยใช่ค่ะมะละกอนี่จากที่ไร่
ปลูกเองจริงเหรอ โอ้ยปลูกเองงั้นเอาเยอะๆใส่เยอะๆไม่
กล้วยก็ปลูกเองกล้วยก็ปลูกเองอันนี้กล้วยของเรานะคะ
ใส่เยอะๆใส่เยอะๆ ปลูกเองใส่เยอะๆอันนี้กล้วยก็ของเขาเอามาเอามา
15 บาทเลยค่ะ
15 บาทจะหวีหนึ่งถูกๆนะฮะ
พอเพียงเหลือเกินแต่แม่ค้าไม่เพียงพอค่ะ
พอเพียงเราฟ้าต้องเพียงพอก่อนนะจ๊ะแม่ค้าแม่ค้าสวยๆสาวๆนะฮะดูที่ตำเก่งมากจะไปนั่งกินแล้วแม่ค้า
ได้ขอบคุณนะคะ
ทุกคนแล้วเราก็มานั่งกันตรงนี้จ้ะทุกคนจะบรรยากาศเห็นไหมทุกคน ข้างนอกยังกว้างใหญ่ไพศาลนะเราไม่ได้ถ่ายนะทุกคนฝากติดตามต่อไปเผื่อจะถ่ายมาฝากแต่ทุกคนจ้ะเดี๋ยวเรากินส้มตำก่อน จริงๆเราตำเองนะเนี่ย อร่อยมาก อร่อยทุกคน